จะถวายพระอาจารย์หนึ่งล้านครับ
Nong Vit Kidva ชวนคุยชวนคิดและชวนทำ
อย่างสมประสงค์ เพราะเป็นสิ่งที่โบราณอาจารย์ทำกันที่นี่โยมจึงเห็นไข่ใช่ไหม
ครับ
ที่มาบูชาหลวงพ่อรอด ใครมาที่นี่ต้องมีไข่ติดไม้ติดมือมาเพื่อสักการะหลวงพ่อรอด นั่นคือคนในชุมชนดั้งเดิม อยากจะได้อะไรปรารถนาอะไรมักจะเอาไข่มาเพื่อขอพรหลวงพ่อ นี่คือสิ่งที่เป็น อัตลักษณ์สำคัญ แต่มีนัยยะสำคัญคือสูตร สูตรในการที่จะขอพรต่อหลวงพ่อรอด หลวงพ่อรอดก็คือพระพุทธเจ้า ผู้รอดออกจากไข่ในแต่ละใบนี้ พุทธเจ้าเปรียบตัวเองเหมือนกับลูกไก่ที่อยู่ในไข่ คำถามเพื่อให้โยมได้เกิดซึ่งความรู้บางอย่าง จึงจะสามารถทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จได้ทั้งชีวิต มีคำถามหนึ่งที่อยากจะถาม ที่ถามกันมาอย่างยาวนานว่าไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน ไก่นะโอเค ไหนใครว่าไก่เอาขอยกมือ
ผมก็ว่าไก่
ใครว่าไข่
ถ้าไม่มีไก่ก็ไม่มีไข่ แล้วไข่ออกจากไหน แล้วไข่ออกจากไหน ออกออกจากไก่
อ้าวทีนี้นะ พระพุทธเจ้าตอบให้เราเรียบร้อย เป็นปัญหาที่โลกแตก
โอ้
คุยกันเมื่อไหร่ก็ทะเลาะกันเมื่อนั้น แต่อาตมากลับมาได้คำตอบที่นี่ ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน ได้คำตอบที่วัดสารอด พอมาเจอไข่ที่บูชาหลวงพ่อรอด ก็เลยไปศึกษาอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับโลกุตทางพุทธศาสนา ว่าพุทธเจ้าตอบเรื่องนี้ไว้หรือเปล่า ก็ไปค้นพบหลักฐานสำคัญ คือการที่พุทธเจ้าเปรียบเทียบไข่เพื่อเป็นคติอุปมาหรือสูตรในการสอนคน เรียกว่าสูตร เพราะสูตรต่างๆเนี่ยก็คือการที่จะเอามาเพื่อเทียบเคียงมาอธิบายชี้แจงให้เกิดความเข้าใจที่มากขึ้น อธิบายเพื่อให้เกิดความแจ่มชัดในเรื่องเรื่องนั้น ท่านจึงยกเรื่องไข่มา แล้วพระองค์เทียบตัวเองว่าเป็นลูกไก่ในกระป๋อไข่นี้ และเป็นผู้ที่ทำลายกระป๋อไข่ ที่เทียบกับกระป๋อไข่นี้คืออวิชชาที่ห่อหุ้มสัตว์โลกทั้งหลาย แต่พุทธเจ้าเปรียบตัวเองว่าเป็นผู้ทำลายอวิชชาขึ้นมา กลายเป็นลูกไก่ตัวแรกของโลก ไก่กับไข่อะไรเกิด
ไข่เกิดก่อนแล้วนะ
เพราะไข่ห่อหุ้มสัตว์โลกไว้ คืออวิชชาความมืดบอดของคนทั้งหลาย เมื่อมีอวิชชาครอบงำใจของพวกเรา แม้จะเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาแต่ยังมีความมืด นั่นยังไม่ได้ทำลายซึ่งกระป๋อไข่ที่กำลังครอบงำโลก พุทธเจ้าคือที่ใหญ่สุดประเสริฐสุดเจริญที่สุด ทำลายกระป๋อไข่ด้วยอะไร จะงอยปากที่แหลมคมสติปัญญา ปลายเล็บเท้าเท้าที่แหลมคม ทำลายกระป๋อไข่ด้วยตัวเองไม่ใช่แม่ไก่ไปไป
เป็นจิต
ทำจิกให้นะ ไป ทำลายกระบอกไข่ให้ไม่ใช่แม่ แต่เป็นตัวของ ลูกไก่ แม่มีหน้าที่ทำอะไร แค่ไปนั่งกก ไปนอนกก ไปให้ความอบอุ่น นะ เหมือนคนปฏิบัติธรรม ถ้าปรารถนาอยากจะให้บรรลุ ปฏิบัติเมื่อไหร่จะบรรลุสักทีเนาะ อันนั้นเป็นความปรารถนาที่ผิดแล้ว คนที่ทำหน้าที่ในการกกไข่หรือผู้ปฏิบัติธรรมย่อมไม่ปรารถนาว่าเมื่อไหร่จะได้บรรลุธรรม แต่แค่ทำหน้าที่ถึงเวลาไปนั่งสมาธิ ถึงเวลาเดินจงกรม ถึงเวลาทานอาหาร แล้วก็กลับเข้ามาสู่อาสนะในการปฏิบัติภาวนาทำอย่างนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่มีหน้าที่ในการทำให้ตัวเอง บอกว่าต้องบรรลุนะ เหมือนแม่ไก่ที่ไม่เคยปรารถนาเลยว่าขอให้ลูกไก่ออกมา
แค่ฟักไข่ตามหน้าที่
ขอก็เมื่อลูกไก่ออกมา ออกมาได้แล้ว มีแค่หน้าที่ไปฟักไข่ ไปให้ความอบอุ่น ไปอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงเสร็จก็ออกไปหาแม่ไก่นะ พอถึงเวลาก็เข้ามาฟัก มาโขกมาให้ความอบอุ่น แล้วก็ออกไปหากินอีกก็เหมือนกัน เห็นไหม ได้คำตอบแล้วนะวันนี้ว่าไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน แค่นั้น
แต่ถ้าไปคุยกับคนที่แบบไม่ยอมรับธรรมะ ตรงนั้น
อันนี้ที่นิยมคือไข่ต้ม เพราะว่ามนุษย์คนเราเนี่ย อาจจะสติปัญญาน้อย พอต้มไข่แล้ว คือเมื่อลูกไก่ไม่มาสักที ก็เลยต้ม กระเพาะกินไปเลยดีกว่า คือไม่ออกมาสักทีนะคือทำหน้าที่ผมไม่พอ โอ้หนักมากเลยเกือบสิบโลมั้ง
น่าจะเกินนะ
<laughs>
ศรีมงคล
สุภผลช่วยบันดลพระพรชัยคุณพระศรีรัตนตรัยโพธิภัยบันดาลพรข้าทวินกราบในสิ้นบ่วอนจงได้แผ่ขจรปกป้องโพยภัย
ธูปเทียนมาลัยกราบถวายไหว้สักการะ
ปกเกล้าเกศาบารมีแจ้งส่อง ทั่วท้องภูมิพื้นแผ่นไตรสัทธาเหลื่อมเลื่อมใสหลังไหลห่มมา
มโนนมุขวจีวาจาอ่อนอ่อนกายากถาพันตันต่อ
ว่าละขอส่งสวงบูชาขอให้บุญนำพาทอดถึงนิรพาน
หลุดพ้นในห่วงวัฏสงสารสุขีลำสำราญใสซึ้งปริมปรี ชั่วชีพชีวีล้วนมีโชคชัยของข้าเลื่อมใส ในคุณศีล